เปิดแล้วนะคะ สาขาใหม่ของ Hoop Station ที่ M Sphere ร้านสวยงามลวดลายกราฟฟิตี้สุดเท่แถมมีสนามให้ซ้อมมือกันด้วยค่ะ
และสำหรับโค้ดส่วนลดในเดือนเมษายน Hoops 23 FF ใส่โค้ดส่วนลดทุกการสั่งซื้อนะคะ นึกถึงสินค้าบาสเกตบอลนึกถึง Hoop Station
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะเป็นตัวกันเป็นเองก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ มากเลยนะคะ ที่วันนี้เข้ามาฟังพวกเราพากย์ไทย แล้วก็พูดคุยกันเกมระหว่าง LA Clippers เจอกับ Dallas Mavericks ค่ะ และเกมหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะเพื่อนๆวันศุกร์ 9 โมง LA Lakers เปิดบ้านรับการเยือน Denver Nuggets ดูซิเกม 3 ในบ้านของ Lakers จะเป็นอย่างไร ใจพังๆของแอดมินตูนเนี่ยจะยังคงไหวไหม และสำหรับวันนี้ค่ะมีการแข่งขันทั้งหมด 3 คู่นะคะ เป็นเกม 2 ใน Playoff รอบแรกค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้นะคะ วันนี้เป็นแอดมินเอที่ใจพังๆ อยากจะขอไลค์ให้ใจพังๆของแอดมินเอหน่อยค่ะ หากใครยังไม่ได้กด subscribe นะคะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยค่ะ เริ่มกันที่เกมแรกก่อนเลยค่ะ Phoenix Suns เจอกับ Minnesota Timberwolves เป็นยังไงบ้างคะแอดมินเอ Phoenix Suns ของแอดมินเอ
ในเกมวันนี้นะครับทั้ง 2 ทีมยังคงใช้ผู้เล่น 5 ตัวแรกชุดเดิม เปิดเกมมาเนี่ยตอนแรกยังต่อสู้กันได้ดีมากๆทั้ง 2 ทีมเลยนะครับ แม้ว่าทางแบรดลีย์บิลเดวินบุ๊กเกอร์รวมไปถึงเควินดูแรนต์จะมีการยิงในภาพรวมไม่ค่อยดีก็ตาม
อืม
แต่ทั้ง 2 ฝ่ายก็ยังคงรับมือกันได้ดี ในส่วนของทีวูฟเองในเกมวันนี้แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดก็ไม่ค่อยร้อนแรง แต่ยังมีคนอื่นๆครับก้าวขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นไมค์คอนลี่หรือว่าจะเป็นรูดี้โกแบร์ในวงใน
อืม
และที่สำคัญคือเจเดนแมคแดเนียลเนี่ยแหละครับเล่นทั้งเกมรุกเล่นทั้งเกมรับนะครับวันนี้ตามประกบติดใส่เควินดูแรนต์เล่นยากมากๆเลย พอเข้าสู่ครึ่งหลังก็เป็นทีวูฟอีกครั้งหนึ่งนะครับที่พวกเขามีเกมที่ดีกว่า สามารถรักษาการนำรักษาโมเมนตัมของเกมได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ
อืม
และในท้ายที่สุดก็สามารถเอาชนะฟินิกซ์ซันส์ไปได้อีกเกมหนึ่งนะครับ 105-93 ขึ้นนำซีรีส์ 2-0 ปัญหาของฟินิกซ์ซันส์ในเกมวันนี้ก็คือพลังในการเล่นเกมบุกของ Big Three ทั้ง 3 คนทั้ง KD เดวินบุ๊กเกอร์แล้วก็แบรดลีย์บิลไม่ค่อยดีเลยครับ วันนี้พวกเขามีการพยายามยิงรวมกันนะครับ พยายามยิงพยายามลุยเนี่ย 45 ครั้ง แต่ลงไปทั้งหมดเพียงแค่ 18 ครั้งเท่านั้นเอง มันก็เลยทำให้พลังในการเล่นเกมบุกภาพรวมของทีมไม่ดีครับ
อืม
ทั้ง 3 คนมีการทำแต้มรวมกันเพียงแค่ 52 แต้มมันน้อยเกินไปนะครับ ทั้ง 3 คนต้องมีอย่างน้อย 70 แต้มครับ ไม่อย่างนั้นฟินิกซ์ซันส์เดือดร้อนแบบนี้ ซึ่งในจุดนี้เนี่ยก็ต้องชื่นชมการเล่นเกมรับของทีวูฟนะครับ โดยเฉพาะเจเดนแบคแดเนียลนี่ถือว่าเป็นหัวหอกในการเล่นเกมรับวงนอกตามประกบใส่ KD สลับตัวประกบใส่แบรดลีย์บิลใส่เดวินบุ๊กเกอร์ตลอดทั้งเกม เรียกว่าไม่มีเหนื่อยจริงๆ ที่เซ็งมากไปกว่านั้นของแฟนๆฟินิกซ์ซันส์นะครับก็คือพวกเขาต้องเสียเกรสันแอลเลนครับนักกีฬาที่มีเปอร์เซ็นต์ในการยิง 3 คะแนนที่ดีที่สุดของลีกในวันนี้
อืม
ก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยยังคงต้องลุ้นเลยนะครับว่าเขาจะลงได้หรือเปล่าเพราะว่าในเกมแรกก็มีอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้า
ค่ะ
ในท้ายที่สุดลงมา แต่พอเข้าสู่ควอเตอร์ที่ 3 มีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าข้างเดิมเป๊ะเลยครับคราวนี้เนี่ยปัญหาเกิดขึ้นเลย ยังไม่แน่ใจว่าเกม 3 จะลงไหวหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้ก็บาดเจ็บค่อนข้างเยอะ ดูแล้วการพลิกค่อนข้างรุนแรง แม้ว่าทั้งทีมจะได้เอริกกอร์ดอนในฐานะตัวสำรองนะครับวันนี้ก้าวขึ้นมาช่วยทีมทำแต้มช่วยยิงวงนอก
อืม
แต่มันก็ยังไม่มากพอ ดรูยูแบงค์รวมไปถึงยูเซิร์ฟเนอร์คิชวันนี้ต่อสู้กับทั้งคาร์ลแอนโทนีทาวทั้งรูดี้โกแบร์ก็เล่นยากจริงๆ แต่พวกเขาทั้งสองคนก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับ หลังจากจบเกมการแข่งขันหัวหน้าโค้ชของพวกเขาอย่างแฟรงค์โวโกเนี่ยก็บอกว่าในเกมวันนี้เนี่ยการเล่นเกมบุกของฟินิกซ์ซันส์ดูแล้วไม่สามารถที่จะตั้งกระบวนการเล่นเกมบุกได้เลยนะครับยังคงเล่นแบบสเปะสปะยังไม่มีการ organize การเล่นเกมบุกที่ดีรวมไปถึงการเล่นเกมรับด้วย ดูแล้วเหมือนการเล่นเกมรับเนี่ยค่อนข้างรวนนะครับสับสนในการสลับตัวประกบ ก็เลยทำให้เบรกเกมบุกของทีวูฟไม่ดีพอ ในส่วนของเดวินบุ๊กเกอร์ก็บอกนะครับว่าทำไมในเพลย์ออฟเขาถึงเรียกว่าเป็นซีรีส์การเล่นเพลย์ออฟเพราะว่ายังคงมีอีกหลายเกม
อืม
ดังนั้นเกมไม่จบเนี่ยอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับนี่คือสิ่งที่เดวินบุ๊กเกอร์เขาบอก เดี๋ยวเรามาดูผลงานการเล่นของ
อือฮึ
Phoenix Suns ในเกม 3 ต่อไป ในส่วนของ T-Wolves นะครับตอนนี้เนี่ยแฟนๆท้องถิ่นเนี่ยมีความสุขมากๆนะครับพวกเขาสามารถขึ้นนำซีรีส์ในเพลย์ออฟ2-0เนี่ยเป็นครั้งที่ 2 เท่านั้นนะครับในประวัติศาสตร์ ย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีที่แล้วครับนั่นคือครั้งแรกของพวกเขาในปี 2004 ตอนนั้นขึ้นนำซีรีส์2-0 ใส่เดนเวอร์นักเก็ตแล้วก็สามารถปิดซีรีส์เอาชนะไปได้ 4-1 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเกมนี้ในซีรีส์นี้เนี่ยพวกเขาจะสามารถชนะได้หรือเปล่า เราต้องมาลุ้นกันไปยาวๆ และในเกมวันนี้พวกเขาได้การทำแต้มของไมค์คอนลีย์กับรูดี้โกแบร์นะครับคนละ 18 แต้ม 2 คนนี้ช่วยทีมได้ดีมากๆเลยนะครับมากลบปัญหาการยิงที่ไม่ค่อยดีครับของทั้งคาร์ลแอนโทนีทาวและรวมไปถึงแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดในเกมวันนี้คาร์ลแอนโทนีทาวเนี่ยมี 12 แต้มนะครับในขณะที่แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเนี่ยมี 15 แต้มยิงไปเพียงแค่ 25% เท่านั้นเอง และที่ไม่พูดถึงไม่ได้ผลงานที่โดดเด่นอย่างที่บอกครับเจเดนแมคแดเนียลผู้เล่นปี
อือฮึ ค่ะ
4 ของทีมที่ช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาเพิ่งต่อสัญญาออกไป 5 ปี 131 ล้านเหรียญอยู่กับทีมยาวๆไปจนจบฤดูกาลปี 2029 ถ้าเกิดไม่ดีจริงทางทีมไม่ให้สัญญาขนาดนี้แน่นอนครับเขาโดดเด่นในการเล่นเกมรับทุกคนทราบกันดี แต่ในเกมวันนี้ก้าวขึ้นมาครับแสดงผลงานการเล่นเกมบุกต่อสู้ตามประกบใส่เคดีเล่นยากมากๆเลยนะครับวันนี้เราเห็นทั้งการข้ามเข้าไปทำแต้มการโจมตีวงในการยิง 3 คะแนน จบเกมวันนี้ทำไป 25 แต้ม 8 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์นี่คือผลงานชั้นยอดเลยเป็นแต้มที่มากที่สุดในชีวิตการเล่นเพลย์ออฟของตัวเขา
อือฮึ
เบรกการเล่นเกมบุกพลังการเล่นเกมบุกของ Big Three Phoenix Suns ได้ชะงักมากๆเลยนะครับย้อนกลับไปในเพลย์ออฟปีที่ผ่านมาเนี่ยตัวของเจเดนแมคแดเนียลไม่ได้ลงสนามทำการแข่งขันนะครับเนื่องจากเกมสุดท้ายของฤดูกาลปกติเนี่ยเขาหงุดหงิดการเล่นของตัวเองแล้วก็ไปชกใส่กำแพงมือหักครับไม่สามารถลงมาช่วยทีมได้
อือฮึ
บัดนี้เขาเติบโตขึ้นมานะครับเขาก็ไม่ยอมให้มีความผิดพลาดแบบนั้นเกิดขึ้น และวันนี้ก็ทำผลงานช่วยทีมได้ดีจริงๆ ในช่วงท้ายเกมเราจะได้ยินแฟนๆตะโกนนะครับ
อือฮึ ค่ะ
Wolf in four Wolf in four นะครับก็หมายความว่าจบ 4 เกมรวดเลยกวาดให้ได้เลย
อือฮึ
นี่คือสิ่งที่แฟนๆกำลังต้องการ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับแต่ว่า 2 เกมแรกนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าทางทีม Wolf เหมาะสมจริงๆครับเหมาะสมที่จะคว้าชัยชนะเพราะมีการเล่นที่ดีกว่าทั้งเกมรุกและก็เกมรับครับ
อยากจะเตือน NBA กันหน่อยนึงนะคะ ทีมไหนก็ตามค่ะ ที่ตามอยู่ 0-2 เนี่ยโอกาสที่จะปิดซีรีส์มีเพียงแค่ 7.3% เท่านั้นเอง
จริงครับ
ตอนนี้สถานการณ์ของ Phoenix Suns เนี่ยไม่แตกต่างอะไรกับ LA Lakers ของตูนเลยค่ะ เกมหน้านี่คือเป็นเกมที่แบบ must win เท่านั้นนะคะถ้าเกิดไม่ชนะเนี่ยเราตามซีรีส์อยู่
ครับ
3-0 ในประวัติศาสตร์ของ NBA แล้วไม่มีทีมไหนที่สามารถ comeback กลับมาได้เลยค่ะ
อืม
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่คู่ต่อไปอย่างเพเซอร์นั้นรู้ดีเลยนะคะ ในการเจอกับ Milwaukee Bucks วันนี้พวกเขาแก้ไขผลงานแย่ๆของตัวเองอะในการเจอกับ Milwaukee Bucks ที่ยังคงไม่มียาเนส ถึงแม้ว่าเดมเนี่ยจะร้อนแรงตั้งแต่ในช่วง quarter แรกเช่นเคยค่ะ แต่ว่าคราวนี้เพเซอร์ไม่ยอมให้นำห่างเลย แสดงให้เห็นถึงพลังเกมบุกทั้งวงในพวกเขาได้พาสคาลเซียคัมแล้วก็มาลส์เทอร์เนอร์วงนอกก็ไม่น้อยหน้าบัคส์ค่ะเกมสวนกลับนี่ก็เหนือกว่ามาก คุมเกมในครึ่งหลังอยู่เลยนะคะ แล้วก็สามารถเอาชนะไปได้ 125-106 ตีเสมอซีรีส์ค่ะ 1-1 แย่เลยนะคะ Milwaukee Bucks โดนขโมยเกมในบ้านแบบนี้
จริงครับ
แต่ผลงานของเพเซอร์วันนี้ก็สุดยอดจริงๆค่ะ
คือทั้ง2ทีมเนี่ยนะครับก็เหมือนเป็นไม้เบื่อไม้เมาครับในช่วงฤดูกาลปกติก็เจอกันเยอะมากๆเลยแต่ในเกมวันนี้เนี่ยพวกเขาไม่มียานิสอย่างที่แอดมินตูนพูดนะครับเป็นเกมที่2ติดต่อกันในเพลย์ออฟยานิสเล่นเกมสุดท้ายก็คือวันที่
อืม ค่ะ
9 เมษายนนะครับแล้วก็มีอาการบาดเจ็บที่บริเวณน่องหลังจากนั้นก็เบรกยาวเลยครับอย่างที่เคยบอกเพื่อนๆนะครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าจบเกม
อืม
3 แล้วเนี่ยไม่ว่าจะนำหรือว่าจะตามซีรีส์ก็ตามและยานิสยังไม่สามารถกลับมาได้เพเซอร์เนี่ยอาจจะเป็นทีมที่สามารถปิดซีรีส์ก็เป็นไปได้นะครับในเกมวันนี้แม้ว่าพวกเขาจะได้ผลงานที่ร้อนแรงของเดเมียนเลเลิร์ดในช่วงครึ่งแรกเหมือนเดิมเลยนะครับตั้งแต่ quarter แรกเลยช่วงครึ่งแรกวันนี้เดมทำไปถึง26 แต้มนะครับแต่ว่าพอเข้าสู่ครึ่งหลังเนี่ยก็มีเพียงแค่ 8 แต้มเท่านั้นเองจบเกมมี 34 แต้มไม่ได้แตกต่างกันจากในเกมแรกที่ผ่านมานะครับช่วงครึ่งแรกเนี่ยเดมทำไปถึง 35 แต้มแต่เข้าสู่ครึ่งหลังเดมไม่มีแต้มเลย
อืม
นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่า2เกมนี้เนี่ยในช่วงครึ่งแรกเดมสามารถทำได้ถึง 61 แต้มแต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังเนี่ยมีแค่ 8 แต้มเท่านั้นเองนะครับ 3 คะแนนก็ยิงไม่ลงเลยสักลูกเดียว
อืม
field goal 2เกมในช่วงครึ่งหลังก็ยิงไม่ถึง 25% ถ้าเกิดผลงานในครึ่งหลังของเดมยังคงแป๊กแบบนี้นะครับโอกาสชนะของ
อืม
Milwaukee Bucks ที่ไม่มียานิสเนี่ยก็ยากมากๆเลย
ใช่ค่ะอืม
วันนี้บ๊อบบี้พอร์ติสก็ยิงไม่ค่อยดีแพทเบฟก็ผลงานการเล่นเกมรับก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นนะครับคริสมิลตันก็อยู่ในระดับกลางๆไม่ได้ก้าวขึ้นมาโดดเด่นขนาดนั้นมันก็เลยทำให้การต่อสู้วันนี้เนี่ยค่อนข้างยากจบเกมด็อกริเวอร์หัวหน้าโค้ชของพวกเขาบอกว่าในเกมวันนี้เนี่ย ดูแล้วปัญหาหลักๆคือการเล่นเกมบุกที่ดูแล้วไม่ค่อยมีความลงตัวแต่ส่วนตัวแอดมินมองว่าไม่ใช่แค่เกมบุกอย่างเดียวนะครับวันนี้ทั้งเกมบุกทั้งเกมรับเนี่ยเป็นรองทางเพเซอร์สอย่างเห็นได้ชัดเลยพวกเขาจะต้องดีกว่านี้นะครับไม่อย่างนั้นเดือดร้อนแน่นอนในส่วนของเพเซอร์สวันนี้เนี่ยค่อยเล่นเหมือนเป็นทีมที่ชนะมิลวอกกี้บัคส์
อืม อืม
4-1 ในฤดูกาลปกติ
ค่ะ อืม
ค่อยเล่นสมก็เป็นทีมที่มีพลังในการเล่นทำแต้มนะครับเฉลี่ยแต้มต่อเกมเนี่ยสูงที่สุดของลีกนั่นคือ 123.3 แต้มต่อเกม วันนี้ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมสวนกลับเร็วนะครับการ เขาเรียกอะไรการยิง 3 คะแนนการทำแต้มวงในวันนี้ทุกอย่างของเพเซอร์สดูเข้าที่แล้วก็ลงตัวมากๆเลยจบเกมกดไปถึง 125 แต้มนะครับมากกว่าค่าเฉลี่ยในการทำแต้มของตัวเองไทริสแฮร์ริเบอร์ตันวันนี้double
อืม
double 12 แต้ม 12 แอสซิสต์แม้ว่าแต้มจะไม่สูงมากก็ตาม แต่การแอสซิสต์เนี่ยถือว่าสร้างจังหวะให้กับทีมไหลลื่น วันนี้รวมทั้งหมดนะครับแอสซิสต์ของเพเซอร์คือ 38 ครั้ง มี turnover เพียงแค่ 6 ครั้งเท่านั้นเอง นี่คือความยอดเยี่ยมไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมพลังในการทำแต้มถึงสูงส่งขนาดนี้มาร์สเทอร์เนอร์หรือว่าจะเป็นแอนดรูเนมฮาร์ดนะครับที่ลงมาเป็นตัวจริง
อืม
วันนี้ทั้งสองคนก็มีความไหลลื่น แต่นักกีฬาที่ผลงานโดดเด่นไม่พูดถึงไม่ได้ในเกมวันนี้เป็นใครอื่นไปไม่ได้ครับนั่นคือพาสคาล เซียคัมนักกีฬาที่มีประสบการณ์ระดับแชมป์อยู่ในทีมที่มีประสบการณ์ในการเล่นเพย์ออฟค่อนข้างน้อยนะครับอย่างเพเซอร์สนี่ถือว่าเป็นนักกีฬาที่มีค่าและก็สำคัญกับทีมจริงๆ
อือฮึ
ในเกมวันนี้ตัวของเขากดไปถึง 37 แต้ม 11 rebound กับ 6 แอสซิสต์นะครับโดยที่ไม่มี turnover เลยแม้แต่ครั้งเดียว ย้อนกลับไปในเกมแรกตัวของพาสคาล เซียคัมทำไป 36 แต้ม 13 rebound นะครับก็เลยทำให้เขากลายเป็นนักกีฬาคนที่ 2 ในประวัติศาสตร์ตั้งแต่ปี 1967 ต่อจากวิลเชมเบอร์เลนที่เปิดเพลย์ออฟ 2 เกมแรกนะครับสามารถทำระดับอย่างน้อยได้ 35 แต้มกับ 10 rebound ได้
อือฮึ
มากไปกว่านั้นเขายังกลายเป็นนักกีฬาของทีมเพเซอร์คนที่ 2 ในประวัติศาสตร์ ที่สามารถมีเกมระดับอย่างน้อย 35 แต้มในเพลย์ออฟได้ 2 เกมติด คนแรกก็แน่นอนครับตำนานของทีมอย่างเรจจี้มิลเลอร์
ค่ะอือฮึ
วันนี้พาสคาล เซียคัมเนี่ยโดดเด่นจริงๆนะครับก็เลยทำให้เพเซอร์สกลายเป็นทีมแรกในเพลย์ออฟปีนี้นะครับในฐานะทีมเยือน แล้วสามารถชนะทีมที่มีอันดับดีกว่าได้
แต่ดูแล้วค่ะซีรีส์นี้เนี่ยน่าจะยาวๆกันไปนะคะ เพราะว่า Milwaukee Bucks เขาไม่มียานิสด้วย แต่ต่อให้มีเนี่ยตู่ก็ยังเชื่อในไทริสแฮร์ริเบอร์ตันขวัญใจค่ะสำหรับเกมหน้านะคะเพื่อนๆเกม 3 ที่บ้านของเพเซอร์ค่ะเช้าวันเสาร์ตี 4:30ค่ะพอพูดถึงทีมเยือนปล้นทีมอันดับที่ดีกว่าเราไปต่อกันที่คู่ต่อไปนะคะ LA Clippers ที่ได้ kawhi leonard กลับมาลงสนามทำการแข่งขันรับการมาเยือนของ Dallas Mavericks สำหรับเกมนี้นะคะโค้ชเจสันคิดเนี่ยพยายามให้ลูกทีมของเขาเน้นตั้งแต่ต้นเกมเลยและพวกเขาก็ทำได้ดีคู่หูลูไคค่ะทำได้ดีมากๆนะคะแล้วก็สร้างปัญหาให้กับเกมรับของ Clippers เป็นอย่างมาก ทั้ง 2 ทีมมีการผลัดกันนำผลัดกันตามตลอด ถือว่าเป็นเกมที่เน้นเกมรับค่ะแล้วก็แต้มต่ำมากๆเป็นเกมที่อึดอัดมาก Dallas Mavericks ที่เสียทีมฮาร์เวย์จูเนียร์จากอาการเจ็บข้อเท้านะคะมาเร่งในช่วงท้าย และทัพเสริมของดัลลัสเนี่ยก็ทำได้ดีมากกว่าเกมแรกเยอะ โดยเฉพาะ PJ Washington ค่ะ พวกเขามา run 14-0 ครองเกม แล้วก็ยื้อคว้าชัยชนะไปได้ 96-93 ตีเสมอซีรีส์นะคะ 1-1 ตายละตายละเอาแล้ว clippers โดนปล้นค่ะเกมในบ้านไหวไหมคะเนี่ย clippers ของไอมิเน่
ไหวครับ คือพอเห็น kawhi leonard แล้วเนี่ยก็รู้สึกสบายใจมากขึ้น
อืม ค่ะ
แม้ว่าในเกมวันนี้ตัวของเขาจะฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับ จังหวะในการยิงเราเห็นหลายต่อหลายครั้งเลยว่าสั้นเกินไปเหมือนพลังของขาเนี่ยยังไม่มากพอ
อืม
แต่เชื่อเหลือเกินนะครับ ตัวของเขาก็เชื่อครับวันนี้ทำไป 15 แต้ม หลังจากจบเกม kawhi บอกเลยว่ายังคงมีอีกหลายเกม และตอนนี้เขารู้สึกดี ก็เชื่อเหลือเกินว่า kawhi จะต้องทำผลงานของตัวเองได้ดีมากขึ้นครับ เช่นเดียวกับความเชื่อของพอลจอร์จนะครับที่เขาก็บอกเลยว่า
อือหือ
kawhi เนี่ยคือหนึ่งในนักกีฬาที่ดีที่สุดในโลกใบนี้นะครับเขาเชื่อว่า kawhi จะต้องหาจังหวะในการเล่นของตัวเองได้ และทุกคนในทีมเนี่ยก็จะหาจังหวะในการเล่นรอบๆ ตัวของ kawhi ต่อไป วันนี้เนี่ยทั้งพอลจอร์จนะครับแล้วก็เจมส์ฮาร์เดนเนี่ยวันนี้ทำคนละ
อือหือ
22 แต้มก็จริง แต่การเล่นในภาพรวมวันนี้ก็ยังคงไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะเจมส์ฮาร์เดนนะครับวันนี้การยิงวงนอกไม่ค่อยดี
อือหือ
วันนี้ลงไป 2 ลูกหรือว่าระดับ 20%เท่านั้นเอง เขาทั้ง 2 คนทั้งเจมส์ฮาร์เดนทั้งพอลจอร์จจะต้องดีกว่านี้อีวิซ่าซูบักกับเทอร์เรนซ์แมนวันนี้ก็ผลงาน
อือหือ
drop ประกอบจากเกมที่ผ่านมานะครับทั้งสองคนจะต้องก้าวขึ้นมานะครับช่วยทั้งเกมรับให้มากกว่านี้ ช่วยการ rebound ช่วยป้องกันวงใน เพราะว่าทัพสำรองในวันนี้นะครับทั้ง russell westbrook รวมไปถึงนอร์แมนพาวก็ยังคงไม่ค่อยโดดเด่นครับแม้ว่า russell westbrook จะพยายามช่วยทีมทุกอย่างอย่างเต็มที่นะครับช่วยปัดช่วยเคลียร์ช่วยบล็อกช่วย
อือหือ
rebound ช่วย assist แต่ตัวของเขาจะต้องเลือกจังหวะในการทำแต้มที่ง่ายกว่านี้ของตัวเองครับการข้ามเข้าไปทำแต้มหลายต่อหลายครั้งพลาดเสียจังหวะเกินไป มีการวางผิดพลาดนะครับตัวของ
อือหือ
russell westbrook ถ้าดีกว่านี้เนี่ยโอกาสของ Clippers ก็ยังคงมี LA Clippers ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสคว้าชัยชนะนะครับ วันนี้พวกเขาก็มีโอกาสเช่นเดียวกัน แต่ว่ามาหลุดในช่วงท้ายอย่างที่แอดมินตูนพูดนะครับ
อืม
มาโดน run 14-0 ก็เลยทำให้โมเมนตัมต่างๆเนี่ยพังไป ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ คราวนี้ไปเยือนดัลลัสบ้าง ดูซิว่าจะปล้นคืนมาได้หรือเปล่า เราต้องมาติดตามชมกันต่อไป ในส่วนของดัลลัสแมฟริกส์ในเกมแรกที่ผ่านมาบางช่วงตาม LA Clippers ถึง 29 แต้ม
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจะเกิดขึ้น ส่งเกมต่างๆของซีรีส์ที่เหลืออยู่เนี่ยน่าจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเกมในวันนี้
อืม
โอเค วันนี้เกมบุกอาจจะไม่ค่อยดี แต่ว่าความสูสีเนี่ยมันจะต้องเป็นลักษณะแบบเกมนี้จริงๆครับ ต้องบอกว่าดัลลัสวันนี้เนี่ยทำการบ้านมาดีนะครับ ทั้งเจสันคิดและพลพรรคทุกคนในเกมในการแข่งขันวันนี้
ค่ะ
แม้ว่าพวกเขาจะเสียทิมฮาร์ดเวย์จูเนียร์ไปหลังจากที่มีการบาดเจ็บที่ข้อเท้า
อ่าฮะ
มีแดเนียลแกฟเฟิร์ดอีกนะครับที่เหมือนมีอาการบาดเจ็บที่หลังนะครับก็มีผลกระทบกับการเล่นช่วงครึ่งหลังนี่ก็ให้เดลิกไลฟ์ลีลงมาเป็นตัวจริง และหลังจากนั้นกลับมาเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยทีมอะไรมากมายนะครับก็เอาออกไปนั่งเบรกยาว และเพื่อนๆลองดูนะครับแม้ว่าจะขาดผู้เล่น rotation หลักไป 2 คน
อือหือ
แต่ส่วนมากแล้ววันนี้ดัลลัสแมฟริกจะเป็นฝ่ายนำนำโดยลูกาดอนชิชเนี่ยแหละครับนักกีฬาที่เป็นราชาการทำแต้มของลีกในฤดูกาลนี้ เขาโชว์พลังการเล่นเกมบุกที่สุดยอดนะครับแม้ว่าในเกมวันนี้จะยิง 3 คะแนนใช้โอกาสเปลืองไปหน่อยก็ตาม แต่ก็ยิงลงไปถึง 5 ลูก จบเกมในวันนี้เนี่ยทำไปถึง 32 แต้ม 6 rebound 9 assist นะครับ ตามประวัติศาสตร์การแข่งขันเพลย์ออฟเนี่ยมีเพียงแค่ไมเคิลจอร์แดนเพียงคนเดียวนะครับที่มีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มมากกว่าลูกา แต่เรายังคงต้องดูกันยาวๆนะครับเพราะว่าลูกาเนี่ยยังคงเล่นเพลย์ออฟไม่เยอะเท่ากับไมเคิลจอร์แดนเขายังคงถ้าเกิดเขายังคงรักษาระดับการทำแต้มได้สูงส่งขนาดนี้เนี่ยไมเคิลจอร์แดนก็มีหนาวๆเหมือนกันเพราะว่าโอ้โหศักยภาพในการทำแต้มเนี่ยสูงส่งมากๆเลย
ค่ะ สุดยอดจริงๆเลยค่ะอืม
และยังได้ไครีเออร์วิงอีกคนนึงนะครับในเกมวันนี้เนี่ยทำไปถึง 23 แต้ม 6 rebound 3 assist ขโมยอีก 3 ครั้ง ลูกข้ามยากๆจังหวะการยิง 3 คะแนนที่ทีมต้องการแต้มมาเสริมลูก้าได้ดีมากๆเลยนะครับพอพูดถึงการยิง 3 คะแนนไครีวันนี้ยิงไป 4 ลูก้ายิงไป 5 2 คนรวมกันได้ 9 ลูก 2 คนนี้ยิง 3 คะแนนลงมากกว่า LA Clippers ทั้งทีมแบบนี้ก็เดือดร้อนสิครับแต่สิ่งที่ทำให้
ค่ะ
Dallas Mavericks สามารถคว้าชัยชนะในเกมนี้มาได้ไม่ใช่แค่คู่หูลูคายอย่างเดียวนะครับผู้เล่นคนอื่นๆที่เหลืออยู่วันนี้ก้าวขึ้นมาได้เราจะเห็นเลยครับหลายต่อหลายจังหวะที่ทาง
อือฮึ
clippers พยายามบีบให้ลูก้าถ่ายบอลไปให้คนอื่นช่วงแรกๆยังยิงไม่ดีแต่ในช่วงครึ่งหลังโดยเฉพาะในช่วงท้ายเกมนะครับวันนี้เราเห็นเดริกโจนส์จูเนียร์จากเกมแรก0นะครับกินไข่วันนี้มี
อือฮึ
10 แต้มแต่ที่โดดเด่นที่สุดในเกมวันนี้ต้องยกให้กับ PJ Washington ที่ก้าวขึ้นมาเสริมงานให้กับลูคายโดยเฉพาะในช่วง quarter ที่4เนี่ยช่วยยิง 3 คะแนนช่วยทำแต้มเสริมได้ดีมากๆเลยนะครับจบเกมวันนี้เนี่ยทำไปถึง 18 แต้ม 6 rebound ยิง
อือฮึ
field goal 50% การทำแต้มการยิง field goal เนี่ยดีที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเองนะครับแต่ว่าเพลย์ออฟเกมวันนี้เนี่ยเป็นเกมที่ 2 ในชีวิตเท่านั้นเองนะครับ
อืม ค่ะ
ยังคงมีเวลาอีกยาวไกลก่อนหน้านี้ 4 ฤดูกาลครึ่งครับเขาอยู่กับชาร์ลอตต์ฮอร์เนตส์อยู่กับชาร์ลอตต์ฮอร์เนตส์ยังไม่มีโอกาสเข้าสู่เพลย์ออฟอย่างแน่นอนก็เรียกว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ประสบการณ์การเล่นเพลย์ออฟยังคงน้อยอยู่วันนี้ก็พยายามเต็มที่และก็ทำได้ดีมากๆครับและในส่วนของทัพสำรองไม่ว่าจะเป็นแม็กซี่ครีเบอร์หรือว่าจะเป็นเดริกไลฟ์ลีย์ the second สองคนนี้เนี่ยลงมาเสริมจังหวะที่ทีมของพวกเขาขาดทั้งทีมฮาร์ดเวย์จูเนียร์ขาดทั้งแดเนียลแกฟฟอร์ดได้ดีมากๆแล้วนะครับทั้งหมดทั้งปวงก็เลยส่งผลครับให้วันนี้ดัลลัสสามารถคว้าชัยชนะไปได้จบเกมเจสันคิดบอกเลยนะครับว่าในเกมวันนี้เนี่ยบรรยากาศและก็ความรู้สึกเนี่ยเหมือนสมัยที่ตัวของเขาเล่นอยู่เลยนะครับย้อนกลับไปในยุค
อืม อือฮึ
90s เนี่ยมันจะเป็นเกมที่อึดอัดเกมแต้มต่ำแต่ว่าอึดอัดต่อสู้กันได้อย่างสนุกสูสีวันนี้ทั้งสองทีมไม่มีใครทำได้ถึง100แต้มนะครับแต่แฟนๆเนี่ยสนุกแล้วก็ระทึกไปด้วยกันจริงๆ
ค่ะ จริงค่ะเรียกว่าเป็นเกมที่อึดอัดจริงนะคะวันนี้ระหว่างที่พากย์อยู่ใน playback อะค่ะแฟนๆหลายคนก็บอกเลยโอ๊ยหายใจไม่ค่อยออกโอ๊ยอยากจะขอยาดมหน่อยเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะเกม3นะคะเช้าวันเสาร์7โมงคู่หูลูไคหรือว่าคู่หูคาจอชใครจะเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะไปได้มีเพื่อนคอมเมนต์นะถ้าหากว่าแพ้เนี่ยก็จะเป็นคู่หูลูกไก่แต่ถ้าหากว่าแพ้ก็จะเป็นคู่หูคาจอดเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะเป็นคู่หูไหนคว้าชัยชนะเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆช่วงนี้หัวใจทำงานหนักมากแค่ไหนคอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม
จริง
subscribe นะคะที่โลโก้ 23 mania ตรงกลางนี้เลยค่ะเพราะ NBA คือที่ได้ของพวกเรา 23 mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ แพ้เรียบทีมที่เชียร์แพ้เรียบ
<laughs> เฮ้ยวันนี้ตัวชนะเรียบเลยนะ